ดาบสายฟ้าปะทะ
ดาบน้ำ
ดาบสายฟ้าตอนเจอเปรต เฮ้ย เบื่อจังเลยอ่ะ ฝึกวิชาดาบสายฟ้ามา ยังไม่ได้ใช้เลยอ่ะ เฮ้ย เซ็งจริงๆเลย โห เปรต ดีละ ฉันจะได้ใช้ดาบสายฟ้าของฉัน เย้ เปรตตายแล้ว
ดาบน้ำตอนเจอเป็ด
Skibidi dum dum yes yes เฮ้ยบรรยากาศดีจังเลย อยากกลับไปเล่นกับเพื่อนที่ชื่อว่าแตงโมโนตจัง เฮ้ย นั่นเป็ดนี่ หน่อยแน่ แกต้องเจอดาบน้ำของฉัน เฮ้ย เย้ ชนะแล้ว
ดาบสายฟ้าตอนกลัวโจรเข้าบ้าน ง่วงจังเลยอ่ะ แต่ว่ากลัวโจรเข้าบ้าน อ้าวนึกออกแล้ว เอาอย่างนี้ดีกว่า เอาสายฟ้าจิ้มลงบนพื้น ถ้าโจรเข้ามาจะโดนสายฟ้าช็อตแน่ <laughs> นอนดีกว่า
อ้าว นอนหลับอยู่ด้วย เสร็จฉัน ของในบ้านต้องเป็นของฉัน
ดาบน้ำตอนกลัวโจรเข้าบ้าน
ง่วงนอนจังเลยอะแต่ทำยังไงดี ฉันกลัวโจรเข้าบ้าน แต่ไม่เป็นไร ฉันมีดาบน้ำนี่นะ งั้นไล่มนไว้ดีกว่า ถ้ามีคนเข้ามาจะได้โดนคลื่นสึนามิศาสตร์ยกพุงพุย สนองตำมุย เตมุย สนุย กุ๊บกุ๊บ
ไอ้ยะไอ้ยะไอ้ยะ อ้าว มีคนหลับอยู่นี่นะ ของพวกนี้ของใช้ในบ้าน เสร็จฉัน ช่วยด้วยช่วยด้วย
ดาบสายฟ้าตอนจัดการคนขี้แพง
เฮ้ยดีจังเลย มานอนอาบแดดเนี่ย
นี่ปิ่นมุก ฉันขอนั่งด้วยหน่อยสิ
ฉันนอนอาบแดดอยู่ จะไปไหนก็ไปไป
โห ที่ตั้งกว้าง ขยับให้ฉันหน่อยไม่ได้หรือไง
โบ
หน่อยแน่
เอ้ยจะให้เธอนั่งแล้วก็ได้ นั่งเลย
<laughs> ดาบสายฟ้าสุดเจ๋ง
ดาบน้ำตอนจัดการคนขี้แพ้
เฮ้ยสำบายเด้ นอนอาบแดดแบบนี้เนี่ย นี่ ขอให้นักดาบน้ำสุดเท่นั่งด้วยได้เปล่า
บอ
โห ไม่คิดจะขยับให้หน่อยหรือไง งั้นต้องเจอลูกโป่งน้ำของฉัน เฮ้ย เฮ้ย ฉันไม่นั่งแล้วก็ได้ ฮะ ฉันได้นั่งแล้ว ขอบคุณนะ ดาบน้ำของฉัน
ดื่มเหล้ามันขมมาดื่มนมกันดีกว่า ต่อให้จะเสียน้ำตาแต่ร่างกายเรามันต้องดีก่อน ดื่มเหล้ามันขมมันไม่ดีหรอกน้องๆปิดไฟแล้วดื่มนมนอนรับรอง